ท่าแรกนะคะให้ทุกคนเอามือขวาขึ้นมาทำเป็นรูปปืนแบบนี้โดยชูสามนิ้วคือนิ้วโป้งนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางแบบนี้นะคะแล้วก็ผลักลงข้างล่างสามครั้งหนึ่ง สอง สามพร้อมกับจังหวะที่มีการย่อตัวลงไปด้วยสามครั้งนะคะอ่ะพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง สามไปนับหนึ่ง สอง สามทีนี้ท่าต่อไปท่าที่สี่คือเปิดมือขึ้นสี่และห้าลงมาแบบนี้นะคะอ่ะต่อท่าเลยนะคะท่าต่อไปก็คือกางแขนออกข้างๆอ่าแบบนี้นะคะโดยอกของเราก็จะทำเป็น chest roll นะคะหรือว่าเหมือนกับคล้ายๆกับหมุนตัวนะคะส่วนขาก็คืออ่ามันจะชิดอยู่แบบนี้แล้วก็ก้าวขาขวาออกแล้วก็ชิดก้าวขาซ้ายออกแล้วก็ชิดนะคะอ่าทีนี้ลองทำทุกส่วนพร้อมกันตรงท่านี้นะคะไปหก เจ็ดและแปดอ่าแบบนี้นะคะทีนี้ลองทำจากหนึ่งมาถึงแปดตัวนี้พร้อมกันนะคะพร้อมนะคะไปนับหนึ่ง สอง สามขึ้นสี่ ห้าตามด้วยกางแขนค่ะหก เจ็ดและแปดแบบนี้นะคะต่อด้วยท่าต่อไปนะคะก็คือการย่อแล้วก็เอามือขึ้นมาสองข้างแบบนี้พร้อมกับชนจากซ้ายไปขวาหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะต่อด้วยท่าตบสี่ ห้านะคะต่อด้วยท่าหมุนเข้าตัวเองนับหก เจ็ดอีกข้างหนึ่งค่ะและแปดอ่าต่อด้วยท่าเข้าและออกค่ะไขว้เนี้ยนับหนึ่งและสองและสามและสี่และนะคะต่อด้วยอ่ามันจะเป็นคำว่า number one อะไรสักอย่างนะคะให้เราเอามือขึ้นมานับห้า หกแล้วก็ไขว้กันค่ะไขว้กันเจ็ด แปดไขว้แล้วก็ออกแบบนี้นะคะต่อด้วยท่าเคาะหนึ่ง สอง สามและสี่นะคะเคาะจากฝั่งขวามาซ้ายแล้วก็ควงสะโพกห้า หก เจ็ด แปดแบบนี้อ่ะลองไปฝึกดูนะคะ